พระสุธีวชิรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เลขานุการประธานกรรมการ อปก.พระธรรมวิทยากรเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี บรรยายธรรมสุขในงานเบิกบานในชีวิต โครงการพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ สิบสาม เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานกรรมการอบรมประชาชนกลาง เมตตาให้พระสุธีวชิรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เลขานุการประธานกรรมการอบรมประชาชนกลาง พระธรรมวิทยากรเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี บรรยายธรรมสุขในงานเบิกบานในชีวิต โครงการพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ สิบสาม โดยมีพระมหาสมคิด อัฐสิทโธ ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค รองเจ้าคณะอำเภอโพธาราม เจ้าอาวาสวัดหนองโพ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่ ยี่สิบสาม ประสานอำนวยการนำปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่ ยี่สิบสาม วัดหนองโพ ตำบลหนองโพ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี